ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาทำ ด้วยวิธี interpolation บ้างนะครับ ผมไปลอกโจทย์ก่อนนะ โจทย์ผมคีย์ไว้แล้ว ผมก็เอาไปแปะไว้ในชีตที่ผมใช้ทำ interpolation นะครับ ผมเอาไว้ใกล้ๆข้างล่างนี่เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้ลองได้ แบบเร็วๆเลย อ่ะ ก็ ผม จะหา ผมจะประมาณค่านะครับ 100 นะครับ ที่แกมมา100เนี่ย tau หรือว่า stress จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมจะทำด้วยออเดอร์ 1 2 3 4 นะครับ ทีนี้ เราก็จะต้องเริ่มดูแบบ ฉลาดฉลาดเลือกอะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นออเดอร์1เนี่ยเราต้องหยิบมา 2 จุดใช่ไหม ออเดอร์1เนี่ยไม่มีทางเลือกเลย เราต้องใช้ 2 จุดนี้นะครับ เพราะว่าจุดที่เราเลือกมามันต้องคร่อม 100 ใช่ไหมที่เราต้องการประมาณค่า เพราะฉะนั้นออเดอร์1เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นอันนี้ นะครับ 90 กับ 110 ถัดมาออเดอร์2นะครับออเดอร์2ต้องใช้ 3 จุดใช่ไหม3จุดนี้เรามี 2 ทางเลือก ทางเลือกแรกคือ 3 จุดนี้ อันนี้คือคร่อม 100 ใช่ไหม ถูกไหมครับ มันคร่อม 100 แต่ว่า 100 จะชิดขวา ของช่วงที่เราเลือกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเลือก 3 จุดนี้อันนี้จะสวยๆหน่อยเพราะว่า 100 จะอยู่ตรงกลางช่วงที่เราเลือก โอเคนะครับ ซึ่งถ้าผมจะเอาไปตีตารางนะ ผมก็พยายามจะออกแบบการตีตารางของผมอะให้ผมตีตารางน้อยครั้งที่สุดอะนะครับ ตีทีเดียวคำนวณได้ทั้ง4ออเดอร์ยิ่งยิ่งเก่งเลย แต่ว่า แล้วแต่สถานการณ์ด้วยว่ามันอนุญาตให้ผมทำแบบนั้นหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าออเดอร์1ผมต้องใช้2จุดนี้ออเดอร์2ผมก็ควรจะใช้3จุดนี้ โอเคไหมเพราะว่า100มันจะได้อยู่กลางๆ ซึ่งมันเป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าผมเอา2จุดนี้ กับ3จุดนี้ นะครับ ไปตีตารางเดียวนะ ผมจะได้ ชุดสัมประสิทธิ์สำหรับออเดอร์1และออเดอร์2ออกมาทีเดียวเลยนะครับ ผมใช้ตารางไหนดีวะ เอาตารางนี้ก็ได้ เคลียร์ ปึ๊บ แล้วก็ผมเอาตรงนี้ใช่ไหม90 110 130มาใช้ใช่ไหม นี่ผมไม่เคย Copy แบบนี้ว่ะ เดี๋ยวลองดิ Copy แบบ Transpose มันจะสลับให้ผมปะวะ Paste special value transpose ปึ๊บ โอเคไหม มันจะ copy เปลี่ยนจากแนวนอนเป็นแนวตั้งแนวตั้งเป็นแนวนอนให้เราอะนะครับ อันนี้ผมก็เอา 90 100 110 เอ้ย 90 110 130 มาวางใช่ไหมครับ แล้วก็เอา 8.59 9.19 10.21 มาวางใช่ไหม เนี่ยผมจะได้สัมประสิทธิ์ B0 B1 B2 มาเรียบร้อยแล้วนะครับออเดอร์3เราไปไม่ถึงใช่ไหม ออเดอร์3เราไปไม่ถึงเราเคลียร์มันออกก็ได้จะได้ไม่งง เนี่ยตอนนี้เรามี 3 จุดใช่ไหมเราไปได้ถึงออเดอร์2ใช่ไหมครับออเดอร์3เราไปไม่ได้นะเมื่อกี้ค่ามันไม่ถูกนะครับ ถ้าเป็นออเดอร์1เนี่ย ก็เท่ากับว่าสมการเรามันก็จะ ใช้แค่ B0 กับ B1 ใช่ไหม ถูกไหมครับสมการเราจะอยู่แค่นี้นะครับ โอเคไหม B0 บวก B1 คูณ x ลบ x 0นะครับก็คือใช้แค่ B0 กับ B1 โอเคไหมใช้แค่นี้ นะครับ ตอนที่เราจะใช้ออเดอร์2ออเดอร์2รูปสมการเราจะเป็นอันนี้ ใช่ไหมครับเราก็จะได้ B0 B1 B2 นะเอาไปใส่ในนี้นะครับ เอาผมทำเลยนะผมทำเร็วๆเลยนะ ก็ เอาทดไว้ตรงไหนดีอะ ถ้าเป็น first order first order second order รูปสมการเป็นอะไรนะ เป็น b 0บวก b 1คูณ x ลบ x 0ใช่ไหมผมก็เท่ากับนะครับ b 0คือตัวนี้ใช่ไหม บวกกับ b 1ใช่ไหม คูณ x เราคือ100ที่เราต้องการหาใช่ไหมครับ x 1เราก็เป็นตัวนี้ใช่ไหมไอ้90ที่เราหยิบมานี่แหละนะครับ ผมได้เท่านี้นะ โอเคไหมครับ แล้วก็พอเป็น second order สมการผมก็จะงอกออกไปอีกพจน์หนึ่งใช่ป่ะผมสามารถ copy ตัวหนังสือมาได้นะด้วยความรวดเร็วนะครับผมก็จะ copy ตัวหนังสือมา ไฮไลท์ให้หมด Ctrl C นะครับลงมาที่นี่นะครับแล้วก็ Ctrl V อันนี้มันคือการ copy ตัวหนังสือลงมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปงอกเทอมอะไรนะ b 2คูณกับ x ลบ x 0 x ลบ x 1ใช่ไหม ก็จะบวกนะครับ b 2ใช่ไหม คูณกับ x ลบ x 0ใช่ป่ะ คูณ x ลบ x 1โอเคไหม ได้เท่านี้ไหม ก็ตามรูปสมการถูกต้องนะครับ ผมได้นี่มาแล้วนะ first กับ second order มาแล้วทดไว้ก่อน ค่าเปลี่ยนนะ ใช่ไหมครับ เห็นไหมค่าเปลี่ยนนะ ถูกไหม ใน concept คือถ้าเกิดเราขยับออเดอร์สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วถ้าค่ามันไม่เปลี่ยนแล้วเนี่ยแปลว่าการขยับออเดอร์สูงขึ้นไม่มีความหมายใช่ไหมไม่มีประโยชน์นะเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับ อ่ะทีนี้ third order กับไอ้ fourth order เนี่ย third order เราต้องใช้ 4 จุดใช่ป่ะครับ 4 จุดอะมันจะมีอยู่2 option ใช่ไหมคือ 4 จุดนี้ หรือไม่ก็ 4 จุดนี้ นะครับ ทั้ง 2 แบบเมื่อกี้มันคร่อม 100 ทั้งหมด แต่ว่า ไอ้ถ้าเราเลือกอันนี้ ถ้าเราเลือก 50 จนถึง 110 เนี่ยไอ้100 มันจะอยู่ชิดไปทางขวาของช่วงที่เราเลือกอ่ะ มันก็จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันควรจะอยู่ตรงกลางใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจริงๆ ถ้าเลือก 4 จุดอ่ะ มันควรจะเลือก 4 จุดนี้ เพราะว่า 100 จะได้อยู่ตรงกลางใช่ไหม ส่วน 5 จุดอะคุณไม่มีทางเลือก 5 จุดยังไง มันก็มีแค่ 5 จุดอะคุณก็ทำได้แค่นี้แหละ ก็ต้องใช้ทุกจุดนะครับ ทีนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่ความขยันเราแล้ว ถ้าเราขยัน เราก็ 4 จุดเราเลือก 4 จุดนี้นะครับ 100 จะได้อยู่ตรงกลาง ส่วน 5 จุดก็เลือกมันทุกจุดเลย เพราะว่าไม่มีทางเลือก ต้องใช้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเราคิดเรื่องตีตารางนะครับ ถ้าเราคิดเรื่องตีตารางว่า อยากตีตารางเดียวแล้วใช้ได้ทั้งออเดอร์3ออเดอร์4เนี่ย เราควรจะเลือก 4 จุดนี้ ตอนที่เราทำออเดอร์3แล้วพอเป็นออเดอร์4เนี่ย มันก็จะได้งอกทางขวาไปอีกจุดนึงก็เหมือนกับเราตีตารางแล้วเรางอกไปทางขวาแบบนี้นะครับ ก็ 4 จุดแรกเอาไว้ใช้ทำออเดอร์3แล้วงอกจุดที่ 5 ไปทางขวาก็จะได้ใช้ทำออเดอร์4ซึ่งชุดตัวเลขมันจะเป็นชุดเดียวกันไง นึกออกไหมครับ ชุดตัวเลขมันจะเป็นชุดเดียวกัน แล้วก็ เราตีตารางเดียวได้2ออเดอร์นะครับ แต่ถ้าขยันก็ อันนี้คือดีกว่าใน4จุดนี้จะดีกว่าในการทำออเดอร์3โอเคไหมครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะขยันไหม ซึ่ง ผมเลือกวิธีไม่ขยันนะครับ ผมก็จะเลือกแบบนี้ Paste value paste transpose นะครับ อ่ะ ชีวิตง่ายเพราะเรามี template อยู่แล้วนะครับ ขอให้ใช้ให้เป็นรู้ว่าเราเปลี่ยนตัวเลขแล้วมันมีผลยังไงนะครับ เนี่ยถ้าเราจะทำออเดอร์3เราก็จะได้ B0 B1 B2 B3 นะครับเราก็จะได้ 3 จุดนี้ เอ้ย 4 จุดนี้ ส่วนถ้าเราเลือกออเดอร์4แล้วก็เนี่ยครับ B0 B1 B2 B3 B4 นะครับ อ่ะลองดูนะ เดี๋ยวผมใช้วิธีเปลี่ยนไอ้นี่เอา เปลี่ยนตัวหนังสือเอา ตรงนี้ต้องเป็น B0 ใช่ไหมแต่ต้องเป็น B0 จากตารางใหม่ของเราเนาะ B0 คือตัวนี้ ส่วน B1 ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ x ลบ x 0 x 0ผมต้องเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ b 0 b 1 b 2ใช่ไหม b 2คือตัวนี้ แล้วก็ x ลบ x x อะไรแล้วเนี่ย x เดี๋ยวนะ b 0 b 1 x ลบ x 1เฮ้ย x ลบ x 0 b 0 b 1 x ลบ x 0ใช่ไหมคูณอยู่กับ x ลบ x 1จะเป็นอย่างนี้ โอเค ถัดไปมันจะต้องมี b 2กับ b 3ใช่ไหม b 2ผมก็คือตัว เฮ้ย เดี๋ยวนี่เราไปถึงไหนแล้วเนี่ย b 0 b 0 b 1 b 2อ๋อนี่ต้องเป็น b 3แล้วเป็น order 3แล้ว คือตัวนี้นะครับ คูณกับ x ลบ x 0 x ลบ x 1ใช่ไหม มันคือตัวหนังสือเดียวกันนะผมก็จะไปก๊อปตัวหนังสือมาเลยนะครับ ผมไฮไลท์เสร็จผม Ctrl C นะ แล้วผมก็มา Ctrl V มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็คูณกับ x ลบ x 2โอเคไหมก็งอกเทอมไปนะครับ อันนี้คือออเดอร์3นะครับ กลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะ เนื่องจากตรงนี้ดูแย่ๆไปแล้ว อันนี้กลับมาดูดีออเดอร์4ก็คือเหมือนเอาออเดอร์3งอกเทอมไปอีกเทอมนึงอ่ะผมก็ copy ตัวหนังสือมานะครับ มาวางไว้นะครับ อันนี้คือออเดอร์3แล้วผมก็งอกเทอมออเดอร์4ใช่ไหมคือ b 4คูณเอ้ยคูณซ้ำเดิมอ่ะ x ลบ x 0 x ลบ x 1 x ลบ x 2นะครับ อันนี้ซ้ำเดิมผมก๊อปตัวหนังสือมาวางนะครับ แล้วผมก็งอกเทอม x ลบ x 3เข้าไป ลบ x 3ตัวนี้ โอเคไหมนี่ผมได้ละ4ออเดอร์นะครับ แล้วผมก็มานั่งดูว่าฉันควรจะทำไปถึงไหนวะผมก็จะใช้ความรู้สึกเหมือนกันครับผมก็จะนั่งดูตรงนี้ครับ ประมาณค่าเนี่ยมันยังไงค่ามันจะต้องอยู่ระหว่าง 8.59 กับ 9.19 ใช่ไหมมันถึงจะดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ ซึ่งไอเนี่ยไม่สมเหตุสมผลนะผมก็จะตัดมันออกไปก่อน ก็เหลือเข้ารอบแค่ first order third order second แล้วก็ fourth order อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วครับ เราอาจจะแบบกำปั้นทุบดินเลยว่ากูใช้ออเดอร์สูงอะน่าจะแม่นกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ โอเคไหมเนี่ย แล้วเราก็ค่อยไปเทียบกันว่านี่ถ้าฉันใช้ fourth order นะฉันได้ 8.9 นะ เมื่อเทียบกับตอนที่ ฉันทำ regression แล้วเอาโมเดลไปคำนวณว่าตรง 100 มันมีค่าเท่าไหร่ ฉันได้ 8.977 อ่ะ สูสีกันไหมอ่ะ สูสีกันไหมอ่ะหรือว่าเราบอกว่าเฮ้ยไอเนี่ย มันเป็นการใช้ข้อมูลทุกจุดมาประมาณการอ่ะ ฉันเชื่ออันนี้มากกว่าอะไรเงี้ย ไอการทำ interpolation นี่คือ อะไรอ่ะ interpolation นี่คือ เราไม่สนใจเลยว่าแนวโน้มข้อมูลเป็นยังไงอ่ะเราเอาแค่จุดที่เราเลือกแล้วก็ fit แบบ fit polynomial อันดับสูงสุดที่เป็นไปได้ใส่เข้าไปอ่ะซึ่ง มันอาจจะเป็นกราฟหลายแนวโน้มแล้วมันไม่ใช่มันไม่เหมาะสมกับ ชุดข้อมูลก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมใช้หลักการเดิมก็ได้นะคือเอ้ยมันเป็น stress strain อ่ะมันเป็นแนวโน้มเดี่ยวอ่ะ เราจะไปใช้ออเดอร์3ออเดอร์4อะไรเงี้ยมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเว้ยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะบอกว่า ฉันหยุดที่ออเดอร์1กับ2เว้ยแต่ว่าออเดอร์2มันเป็นค่าที่มันไม่สมควรจะเป็นอ่ะเพราะมันควรจะอยู่ระหว่าง 8.59 กับ 9.19 ฉันก็เลยเลือกออเดอร์1เพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขที่มันควรจะเป็นอะไรเงี้ย นึกออกไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ตอนที่คุณจะตีความส่งคำตอบอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีความรู้ใช่ไหมมันก็ต้องเข้าใจมันอ่ะ ก็ ต้องลองไปทำดูนะครับต้องลองไปทำดู หลักการไม่ทำแล้วนะหลักการนี่เดี๋ยวคุณไปลองซ้อมมือเอาเองนะ ว่าได้ค่าเท่านิวตันหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนมีคำถามอะไรไหมครับ เหมือนเดิมพูดคนเดียวอีก ไปดูทวนคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลองดูว่า ไม่เข้าใจตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็มาถามอาทิตย์นี้ยังไม่สอบนะครับ ไม่ได้เหตุผลเพราะว่าคุณยังทำไม่ได้หรอกนะเหตุผลเพราะผมเหนื่อยครับก็ ขอเว้นสักอาทิตย์นึงก่อนผมทำงาน7วันมาจน จำไม่ได้แล้วว่าได้หยุดเมื่อไหร่ โอเคขอบพระคุณมีเพื่อนตอบมาว่าเดี๋ยวไปดูคลิปทวนก่อน ก็ ลองไปดูทวนก่อนนะว่าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามสื่อหรือเปล่า แล้วก็ คือผมจะบอกว่าให้ตั้งหลักว่าเราเรียนหนังสือเอาไปใช้งานนะ เราเรียนหนังสือไปใช้งานนะครับไม่ได้เรียนหนังสือมาสอบนะครับ แล้วสิ่งนี้ไอ้ numerical method เนี่ยคุณได้ใช้งานจริงแน่ๆนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่ วิศวกรก็ตามนะ งานอื่นๆในชีวิตคุณมีที่ให้ใช้ เรื่องเนี่ย curve fitting เรื่องแก้ระบบสมการเรื่องแก้สมการหารากของสมการอะไรพวกนี้คุณได้ใช้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ก็ พยายามทำความเข้าใจมันเพื่อเอาไปใช้ทำงานนะเอาไปใช้ทำมาหากินนะครับ แล้วก็ อย่าจำกัดความคิดว่าคุณจะหางานแค่เป็น วิศวกร ลูกน้อง ใครสักคนหนึ่งในบริษัทหรือในโรงงานใดโรงงานหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับคิดไปไกลๆเลยนะว่าคุณจะไปทำงานต่างประเทศนะครับ แล้วคนต่างประเทศต่อให้มันแบบเรียนเก่งสู้คุณไม่ได้เงี้ยแต่ว่า เรื่องตรรกะในการ ไล่ซ้ายไล่ขวาไล่วิเคราะห์ว่าอะไรใช่ไม่ใช่แบบที่ผมพยายามทำให้คุณดูเนี่ย เขาเก่งกว่าคุณนะเขาเก่งกว่าคุณเยอะเลยแหละชาติอื่นนะ ก็ พยายามก็เลยพยายามจะชวนคุณทำแบบนี้แบ่งกลุ่มเพื่อ สนทนากัน เนาะเพราะว่าคุณไม่ไปทำเองอยู่แล้ว ก็พยายามบังคับให้ทำในชั่วโมงนะคุณก็ยังไม่ทำกันอีกอันนี้ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไอจะไปจับมือให้ทำแบบ ไม่ทำกูตบกระบาลมึงอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ใช่คนแบบนั้นนะมึงไม่อยากทำเรื่องมึงเนี่ย ใช่ไหมชีวิตมึงไม่อยากพัฒนาก็เรื่องของมึงอะ แต่ว่าผมก็ทำจนสุดแล้วล่ะนะถ้า onsite ได้ผมก็จะใกล้ชิดคุณได้มากกว่านี้แต่ว่าออนไลน์มันทำได้แค่นี้นะครับ ก็ ลองดูว่าคุณจะเอากับมันแค่ไหนนะครับ ก็คิดใหญ่ๆหน่อยนะแล้วก็พยายามหาเหตุผลให้กับเรื่องนู้นเรื่องนี้ในชีวิตคุณเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะได้ไปแข่งกับต่างชาติได้ ไม่งั้นคุณก็จะมีชีวิตแค่แบบเป็นลูกน้องใครสักคนในประเทศด้อยพัฒนาแห่งนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ เรื่องอะไรอ่ะนะ เกิดมาทั้งทีก็ลองดูว่าไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ ส่วนกลุ่มที่1ที่2ที่คุณไม่ยอมนำเสนออะไรเลยเนี่ยวันนี้คือคุณไม่ ถือว่าคุณไม่มีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะครับ ก็คล้ายๆขาดเรียนนะ ก็ปรับปรุงตัวด้วยนะครับ เพราะว่าผมพยายามจะทำให้คุณ อยากให้คุณคิดแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะพยายามมีส่วนร่วมพยายามคิดเยอะๆหน่อยเพราะว่า ไอ้เรื่องเทคนิควิธีการเนี่ยเขาเป็นกันทั้งโลกแหละเขาทำกันได้หมดแหละแต่ไอ้การที่เอาข้อมูลมาตีความวิเคราะห์สังเคราะห์อะไรแบบนี้ อันนี้ต้องฝึก ซึ่งประเทศไทยไม่มีนะครับคนไม่สามารถ วิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลอะไรได้นักหนาหรอก นะ อ่ะไว้เท่านี้นะครับบ่นพอละ เดี๋ยววันศุกร์ผมก็จะทำแบบนี้กับกลุ่มวันศุกร์อีกนะครับผมก็จะอัดคลิปไว้อีกก็ ลองดูมันอาจจะเป็นอีกเคสหนึ่งอะไรเงี้ยก็ลองหาเวลาดูคลิปอีกทีแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะนัดสอบเมื่อไหร่เราค่อยว่ากัน โอเคนะครับเอาเท่านี้นะแยกย้ายนะครับ
สวัสดีครับ